แม่ว่าแล้วเอ็งเอาของแม่ไปเอามาเลยนะ ว่าแล้วในใต้รถไม่มี มาเร็วๆ มาแม่ขอ ชาบูมาเร็วๆ ขอ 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 ชาบูมาแม่ขอเร็ว ขอ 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 ชาบูมาแม่ขอเร็วๆ ขอ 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 มาแม่ขอ ชาบูแม่ขอ ชาบูขอ ยัง ว่าแล้วไอ้ตูดหมึก เอามา ขอเร็วแม่ขอ มาแม่ขอเร็วๆ ชาบูมาแม่ขอ ขอเร็ว มาขอ ขอ อุ๊ย เอา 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 เอาเข้าใต้ท้องรถอีกแล้ว เอาชาบู เดี๋ยวมึงติดใต้ท้องรถนะ เอาออกได้เปล่า ชาบูเอาออกได้เปล่า มันอยู่ถึงไหนแล้ววะ ชาบูมันอยู่ถึงไหนเลย ชาบูมันอยู่ถึงไหนแล้ววะ เอาไอ้บู ไอ้บูมันอยู่ถึงไหนเลย เอาไอ้บู มึงไปเอาลูกใหม่เลย ไอ้ตูดหมึก ไป มานะนะมึง มานะนะ ได้เปล่า โอ้ โอ้ ชาบูมันเก่งเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ชาบูมันเก่งว่ะ เอามาได้เปล่า ได้เปล่า เอาตีนเขี่ยออกมาดิ บู ตีนเขี่ยออกมา มึงตายแล้ว มึงจะตายแล้ว มึงติดใต้ท้องรถตายได้บู เอา เออ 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 <laughs> มา เดี๋ยวแม่เอาไม้เขี่ยให้ เข้า เออ ตับไก่ให้พวกมันเลย ไหนวะบู บูมันอยู่ถึงไหนวะ เอา บู เอาไอ้บูตายแล้ว <laughs> ไอ้บูมึงตายแล้วเหรอไอ้บู ตายยัง ไหนละลูกมะพร้าวมันอยู่ไหนล่ะ ไหนวะแม่ยังไม่เห็นเลย อยู่ไหน อ๋อ อยู่ใต้ล้อ เออ ไหน อย่า <laughs> ไว้ไงไว้โอ <laughs> ไอ้บู มึงยังจะมุดเข้าไปอีก ไอ้บู เดี๋ยวมึงติดใต้ท้องรถนะ มึงนี่ เอ้ยเอ้ยไอ้บูมันเก่งว่ะโอ้ยบูมันข้ามมะพร้าวออกมาได้ด้วย มันอยู่ใต้ท้องรถไง ไอ้บูมาเดี๋ยวแม่เอาให้ เอาไอ้บูมาเร็วๆ เออออกได้ไหม เอ้ยออกยัง มันออกยัง ไอ้บู นั่น <laughs> ไอ้บูออกมา ไอ้บู มาแม่ขอเร็วๆแม่ขอไอ้บูแม่ขอ ไอ้บูแม่ขอเร็วๆไอ้บูแม่ขอ ไอ้บูมา ไอ้บูแม่ขอ ไอ้บูแม่ขอเร็ว
หิวหรือคิดถึงครับ